สวัสดีค่ะวันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องแพรวการข้อครับนั่นเอง มาวันนี้แพรวก็มีซีคู่มวยชอบนะคะที่เด็ดมวยของศึกเพชรยินดีวันที่ 28 สิงหาคมปี 2568 ณ เวทีมวยราชดำเนินเริ่มชกตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาถ่ายทอดสดผ่านช่องทาง True4U กดหมายเลข24 และแอป Prime TV นะคะไปที่คู่แรกเพชรเอกเกียรติจำรูนพบพลอยขาว JP Power สำหรับคู่นี้ออกชอบไปทางเจ้าพลอยขาวฝ่ายน้ำเงินนะคะดูว่าได้เปรียบในเรื่องของฟอร์มสดความนม และอาจจะเป็นร่องช่วงชกเล็กน้อยนะคะสำหรับคู่นี้นะคะประสบการณ์ฝีมือมวยเนี่ยกับมากพอๆกันเลยนะคะ แต่ว่าเจ้าพลอยขาวเนี่ยเป็นมวยเข่าอาชีพเดินเตะขวาต่อยขวาวงในปั๊มตีดีเหนียวแน่นบูดุดันหัวใจดี และฟอร์มชกล่าสุดชนะไป1นะคะแล้วก็แพ้ไป2ไฟต์และส่วนคู่ชกเจ้าเพชรเอกเนี่ยฝ่ายแดงได้เปรียบช่วงชกแต่เป็นร่องฟอร์มสดความนุ่มแต่ได้นี่ก็เป็นมวยเข่าคือกันนะคะ แต่ฟอร์มชกเนี่ยก็มีแพ้มีชนะมากคือกัน ฟันธงเลยนะคะว่าสำหรับคู่แรกเนี่ยแพ้ก็ออกชอบไปทางเจ้าพลอยขาวเจพีพาวเวอร์ดูว่าเสี่ยวชนะเจ้าเพชรเอกเกียรติจำรูนได้อย่างแน่นอน และไปที่คู่ที่2นะคะคู่เอกช่วงแรกเพชรน้ำโชคปาโดยอยุธยานะคะพบกันกับสายเลือดไฟเติมมวยไทยสำหรับคู่นี้ต้องออกชอบไปทางเจ้าเพชรน้ำโชคไฟแดงนะคะดูว่าได้เปรียบในเรื่องของฝีมือมวยฟอร์มก็ดูสดกว่าอีกด้วยนะคะและไฟนี้เนี่ยก็ต้องเอาชนะเจ้าสายเลือดไฟน้ำเงินได้อย่างแน่นอนฟันธงคู่ที่2เพชรน้ำโชคปาโดยอยุธยาเสียชนะสายเลือดไฟเติมมวยไทยได้อย่างแน่นอนค่ะ และเดินทางมาที่คู่ที่3นะคะเจ้าปราบศึกศิษย์แก้วประพลพบกับกฤษดาแดงรถดีสำหรับคู่นี้นะคะ เคยพอกันมาแล้วนะคะ แต่ว่าน้องแพรก็ออกชอบไปทางเจ้ากฤษดาฝ่ายน้ำเงินนะคะ ดูว่าได้เปรียบช่วงชกฟอร์มสดความนุ่มอย่างชัดเจน และเป็นมวยขวาเปิดเกมต่อยมัดฟันศอกขวาข้อล็อกรัดตีเหนียวแน่นนะคะโตเล็กเสียสีเป็นร่อง และฟอร์มสามผลงานไฟล่าสุดชนะไป2แพ้ไป1ส่วนคู่ชกเจ้าปราบศึกฝ่ายแดงนะคะรายนี้เป็นร่อง ฟอร์มสดความนุ่มช่วงชกนะคะ เป็นมวยเขาในเหนียวเปิดเผยเดินติดติดตีฟอร์มล่าสุดชนะไป1แพ้ไป2ไฟต์นะคะ คู่นี้เนี่ยเคยแพ้กันมาแล้วนะคะ ในไฟต์ที่ผ่านมา แต่ว่าก็เป็นเจ้าปราบซึ่งเนี่ยเอาชนะไปได้ใน ไฟต์นั้นนั่นเอง แต่ว่าแน่นอนว่าไฟต์นี้นะคะ มั่นใจเลยว่าเจ้ากฤษดาเนี่ยสิต้องมาเอาคืนได้อย่างแน่นอนนั่นเองค่ะฟันธงคู่ที่3กฤษดาแดงรถดีเสียชนะปราบศึกศิษย์แก้วประพลได้อย่างแน่นอน และมาที่คู่ที่4นะคะธีรพงษ์ดาบทิศบางรักพบกับตันทีมแอคสันปาตองสำหรับคู่นี้อายุเท่ากันก็จริงนะคะแต่น้องแพ้ก็ออกชอบไปทางเจ้ากัปตันทีมฝ่ายน้ำเงิน ดูว่าได้เปรียบในเรื่องของฝีมือมวยชัดเจนเป็นมวยสายฝีมือครบเครื่องเตะน้ำปรับตีเหนียวแน่นไล่แขนคว้างหนาเลี่ยมเชื่องดี ฟันศอกแรงกำลังหาวไฟล่าสุดก็เพิ่งชนะมาอีกด้วย ต้องบอกว่าเป็นมวยที่มีทั้งเป็นซ้ายมวยเปิดเกมเดินชนนะคะเป็นมวยบูดุดันนะคะแล้วก็เป็นมวยฝีมือครบเครื่อง ฟันธงคู่ที่4เลยนะคะคู่เอกช่วงที่2กัปตันทีมแอสซันปาตองเสียชนะธีรพงษ์ดาบทิศบางรักได้อย่างแน่นอนนั่นเองค่ะ ก็จะไปแล้วสำหรับซีคู่มวยชอบซีคู่ที่เด็ดมวยเดี๋ยวแพ้นำมาฝากให้พี่ชอบแฟนมันมวยในศึกเพชรยินดี แบบสั้นๆนะคะ แล้วก็เข้าใจง่ายนั่นเอง และก็จบคลิปนะคะ เหมือนเดิมเลยฝากให้พี่ช่องแฟนมันมวยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องแพรด้วยนะคะสำหรับวันนี้น้องแพรก็ต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ